สวัสดีค่ะ คือวันนี้จะมาถาม <coughs> เกี่ยวกับสกุชี่ <coughs> โทษที ถ้าสมมติว่ามีเสียงแทรกอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดกับโรงเรียนอะเนาะ เสียงมันก็เลยดัง เลยได้พัสดุมา คือข้างในนี้เป็นพัสดุสกุชี่ อืม ที่สั่งมา ชื่อร้านขอไม่บอกนะ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะ ค่าส่งสิบแปดบาท คือเราอยากรู้ว่ามันใช่สกุชี่หรือเปล่าอะ เราแกะไปแล้ว คือเราเป็นคนที่ชอบมินเนี่ยนใช่ปะ แล้ว นี่มันก็เป็นมินเนี่ยนเลยสั่งมาเห็นในเพจอะนะ เลยสั่งมามันน่ารักดี คือมันแข็งอะ มันแข็งมากอะ คือแบบ โอ้โห แข็งมาก แข็งแบบสุดยอด คือเราก็เลยอยากรู้ว่า ไอเนี่ยมันใช่สกุชี่หรือเปล่า มันเนื้อมันดูออกเป็นยางมากกว่า ไม่ ไม่เหมือนสกุชี่ ไม่เหมือนเนื้อสกุชี่อ่ะ เออ เราก็อยากรู้ว่ามันใช่สกุชี่ไหม เพื่อนๆก็ช่วยตอบกันหน่อยเนาะ เขาซื้อมาก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงนะ ราคามันก็ มันก็อาจจะไม่แพงมาก แต่มันก็เป็นเงินของเราอะ เราก็อาจจะรู้สึกแย่อะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง แต่สีก็สดนะ เนี่ย สีตามในนี้เลย อันนี้กล้องสดนะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ไอ้สีส้มๆนี่ก็เป็นแสง สีนี่ก็เป็นแสง ดูหน้าสด สิวขึ้น อื้อหือ ก็เข้าเรื่องต่อ คือเราสั่งมาแล้วเขาไม่ ไม่ได้แจ้งว่ามันเป็นมือหนึ่งหรือมือสองใช่ปะ แต่เห็นว่าเป็นมินเนี่ยน ในภาพก็เป็นเงี้ย เออ สวยดี แต่พอมาจริงๆอ่ะ คือมันมีตำหนิอ่ะ เนี่ย ตรงนี้ขาดใช่ไหม แล้วก็รองเท้าเนี่ย เงียบ เงียบ แล้วก็ข้างหลังดูแบบเปื้อน เห็นปะ เนี่ย ตรงแถวๆนี้แล้วก็ตรงนี้ อุ้ย แมงวัน คือเราไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าอ่ะ โอ้โห คือมันแข็งมากจริงๆอ่ะ แข็งมาก เพื่อนๆก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันเนาะว่ามันใช่ไหม แต่มันก็น่ารักดีนะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ เออ ก็ เอ้ย เดี๋ยวแจ้งข่าวเดี๋ยวค่อยบอกในคลิปแล้วกันนะ บ๊ายบาย